สวัสดีชาวเพื่อนกีต้าร์ทุกคนครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการที่คุยทุกเรื่องราวของการเล่นกีตาร์ของนักกีตาร์มือใหม่ฮะ เพื่อนๆทุกคนครับเมื่อ สองสาม วันก่อนนี้ผมได้สั่งของใน Shopee ไปนะครับ นั่นก็คือปิ๊กสวมนิ้วโป้งนะฮะเหมาะมากสำหรับนักกีต้าร์โปร่งสาย folk เนี่ยพลาดไม่ได้นะอุปกรณ์ชิ้นนี้ ผมก็เลยจะมาถือโอกาสรีวิวนะครับ เพราะว่าเพิ่งได้รับของไปเมื่อช่วงบ่ายๆนี่เองนะฮะ ผมสั่งไปสาม สามชิ้นนะครับสามไซส์ก็คือมันจะมีไซส์บางไซส์ medium ขนาดกลาง แล้วก็ไซส์ heavy ขนาดหนาขนาดใหญ่ ก็ไม่เคยใช้ปิ๊กสวมนิ้วทรงนี้มาก่อนฮะ แล้วผมก็เลยทดลองเอามันทุกไซส์ทุกขนาดเลยแล้วกันนะครับ มาดูว่ามันมันจะเป็นอย่างไร นี่ฮะ อันละ หกสิบ บาทนะครับทุกคน อันละ หกสิบ ฮะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ร้านค้าที่ผมสั่งไว้ด้านล่างแล้วกันนะเผื่อเพื่อนๆท่านไหนอยากจะลองหามาใช้งานดูนะฮะ รูปร่างมันก็จะเป็นเหมือนปิ๊กเลยนะครับ แต่มันก็จะมีรูตรงกลางตรงเนี้ยสี่รูฮะ มันเป็นรุ่นที่เขียนไว้ก็คือ Herco นะฮะอันตัวนี้คือ Heavy ครับ ไซส์ใหญ่สุด ไซส์หนาสุดนะฮะ มันจะสลักคำว่า Japan นะฮะ ญี่ปุ่นเนี่ยไว้ไว้ไว้ด้านใน แต่เจ้าของร้านก็บอกว่ามันเป็น Jim Dunlop นะ แต่ผมก็ไม่ไม่ไม่เห็นตัวอักษร Jim Dunlop อยู่ในนี้นะครับ เห็นแต่เป็นชื่อรุ่น Herco แล้วก็ Heavy แล้วก็เขียนคำว่า Japan เขาก็บอกว่าของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าอย่างนั้น <laughs> นะ ก็เลยยังไม่เคยใช้เลยเนี่ย เอามาลองใช้ก่อน ปกติผมก็ใช้ปิ๊กสวมนิ้วโป้งประจำอยู่แล้วฮะทุกคน แต่ผมจะใช้แบบนี้ครับ ผมว่าแบบนี้มันน่าจะเป็นทรงมาตรฐานนะ เนี่ย อันนี้ก็คือที่ผมใช้มาประจำเลยคือเป็น Dunlop มันก็จะสลักโลโก้ไว้หนาหนุบเลยนะ ใช้ตั้งนานแล้วไม่ลบไม่เลือนสักทีเนี่ย อันนี้ไซส์ L นะครับ นี่คือตัวที่ผมใช้ อยู่ตลอด แล้วหนาฮะ ทั้งหนาทั้งแข็งเลยตัวนี้ นะ ทั้งหนาทั้งแข็งด้วย สังเกตดูว่ารูปร่างมันจะต่างกันครับทุกคน คือไอ้ล่าสุดของใหม่อันเนี้ยที่ผมสั่งมาเนี่ยมันจะเป็นรูปร่างปิ๊กเลยนะฮะ เป็นทรงหยดน้ำเลยนะครับ แต่ไอ้ของเก่าของผมเห็นไหม รูปร่างก็ต่างกันของเก่านี่มันจะยาวครับ จะยาวแล้วก็แข็ง อ่า นะฮะ เนี่ย ดูซิว่ามันซาวมันจะเป็นอย่างไรนะฮะ ยังไม่ได้ทดสอบทดลองเลย ผมสั่งมาก็สีเหลืองจะเป็นแบบบางครับทุกคน มันจะเป็นรูปทรงเดียวกันหมดเลยนะฮะ อ่า สีสีเหลืองเนี่ย อันนี้บางสุดมันก็จะเขียนว่าเป็น light นะฮะ แล้วก็สีแดงก็เป็น medium อันนี้ก็จะ หนาขึ้นมานิดนึงนะฮะ แล้วก็หนาสุดก็จะเป็นสีน้ำตาลนี่แหละ เดี๋ยวผมขอลองดูสีเหลืองก่อนแล้วกันนะครับ สีเหลืองก่อนแล้วกัน อันนี้บางสุด อืม ดูแล้วมันก็ถ้าเทียบกับปิ๊กก็น่าจะประมาณเกือบเกือบมิลน่ะ ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด นะฮะ กะกะดูนะ ไม่ได้มีเวอร์เนียวัด ก็สวมค่อนข้างง่ายที่ที่ผมเห็นนะครับ อันเนี้ยถ้าเทียบกับของเดิมที่ผมเคยใช้นะ อันนี้สวมสวมค่อนข้างง่าย บางรู้สึกเหมือนจะหลุดด้วยซ้ำอะ <laughs> ในตอนเนี้ยความรู้สึกนะ เอาลองลองฟัง sound มันดูฮะ อืม ครั้งแรกที่เล่นนะ มันมันเหมือนว่า กลัวมันจะหลุดอ่ะมันมันคงบางนะครับแล้วเสียงมันก็จะปุดปัดปุดปัดนะเวลาเล่นเนี่ย เนี่ย เนี่ย อ่าแต่พอเอามาเล่น strum chord รู้สึกว่า มันมันคล่องดีนะฮะซาวมันใสดี เนี่ย ก็แน่นอนละมันบางเนาะ <laughs> จะลองโซโล่ดู อืมก็ไม่หลุดง่ายนะฮะความมั่นใจก็มีอยู่พอเล่นเข้าไปจริงๆแล้ว เดี๋ยวลองดู แบบ medium บ้างฮะ medium เริ่มใส่ยากฮะเพื่อน อันเนี้ยเริ่มใส่ยากเริ่มฟิตขึ้นมาทันทีเลย เริ่มฟิตขึ้นมาทันที อืมซาวก็จะใหญ่ขึ้นนะฮะ ซาวก็จะใหญ่ขึ้นครับรู้สึกกระชับขึ้นเพราะว่ามันเหมือนว่ามันจะแต่แต่ไม่เจ็บนะฮะไม่ไม่ไม่รู้สึกว่ามันบีบรัดจนเจ็บ เดี๋ยวลองดูไซส์ใหญ่สุดนะครับ Heavy ฮะตัวนี้ Heavy โอ้เสียงนี่มาหนาเลยนะฮะมาเต็มเลย เสียงมาเต็มเลย อืมก็ strum chord ก็แน่นอนครับมันมันด้วยความที่มันหนาไงเวลา strum chord มันอาจจะเสียงมันอาจจะไม่ใสเท่าไหร่ ไม่บีบฮะไม่บีบ มองดูเหมือนจะเจ็บเหมือนเหมือนเหมือนมันจะเจ็บแต่รู้สึกว่าโอเคนะครับใส่เข้าไปแล้วสวมสบายดีฮะ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามันมีตรงนี้ด้วยฮะเหมือนมันตอนแรกคิดว่ามันน่าจะหลุดไอ้เจ้า รูสี่รูนะครับที่ทำไว้เนี่ย มันดูมันเหมือนว่ามัน ผิวมันจะสากๆครับก็เลยเหนียวหนึบ ติดนิ้วโป้งดีเหมือนกันนะ เรามาลองเทียบดูกับไอ้ของเก่าที่ผมใช้เนี่ยของเก่านี่แข็งโป๊กนะฮะ ของเก่านี่แข็งแข็งโป๊กเลย ของเก่านี่เจ็บฮะ จะจะรู้สึกว่าถ้าใส่ไปไปนานๆจะรู้สึกว่าเหมือนเหมือนแน่นๆวัสดุมันน่าจะคนละคนละอย่างกันฮะ ทุกคนลองลองเปรียบเทียบดูนะฮะตรงนี้ เนี่ย น่าจะคนละอย่างกัน ชัดเจนนะฮะอืมอันนี้มันขนาดเท่าปิ๊กจริงเลยเนี่ยเห็นไหม ขนาดเท่าปิ๊กเลย จะถามว่าอันไหนจะใช้งานได้ดีกว่าคงตอบยังไม่ได้ในตอนนี้ครับเพราะว่าเพิ่งเอามาใช้งานอันนี้ของเก่านะฮะซาวนี่ซาวของเก่า ของเก่าเนี่ยมันด้วยความที่มันแข็งมากครับ เนี่ย ด้วยความที่มันแข็ง ผมก็เลยคิดว่ามันโซโล่ได้ ค่อนข้างที่จะเสียงหนึบกว่านะฮะ เสียงหนึบกว่า อืม เดี๋ยวลองใช้งานไปดูสักพักหนึ่งก่อนแล้วกัน อันนี้ไซส์บางสุด นี่ผมกลัวนะฮะตอนแรกไอ้บางๆเนี่ยเสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ยเหมือนจะหลุดนะมันเบาบางเลยอะ แต่ตีคอร์ดได้เลยอะ แต่พอใช้จริงแล้วไม่หลุด โอเคฮะก็ถือว่า Dunlop Herco นะฮะทั้งสามไซส์ที่ผมได้ลองมา ในการใช้งานเบื้องต้นถือว่าพอใจนะครับ กับราคา หกสิบ บาทต่ออันที่เสียไปสำหรับผมผมถือว่าโอเคนะสำหรับสัมผัสแรกครับ ก็ลองลองดูนะฮะลองดูวัสดุดิบก็ ถือว่าค่อนข้างมาตรฐานอยู่นะฮะไม่กองกองแกงแกงนะครับ อ่ะก็ลองไปหาซื้อดูนะครับถ้าสนใจส่งของเร็วอยู่ร้านนี้นะครับเดี๋ยวลิงก์อยู่ด้านล่างแปะไว้ให้แล้วนะครับทุกคนครับไว้เจอกัน